Pepper Family อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องป๊อปเปอร์ด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ป๊อปเปอร์จะมารีวิวลูกปั้น
รูปปั้นรูปปั้นอะไรครับ
สลามนะครับ เหมือน
<laughs> วันนี้เปปเปอร์จะมาปั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนเราขึ้นมาดูซิ มีเป็นอ๋อเป็นดินเหมือนดินน้ำมันคล้ายๆดินน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่คล้ายๆดินน้ำมันเหมือนสลามเลย
เอามา เอามาปั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนลองเอาขึ้นมาเรียงสิครับมีกี่อันมีสีอะไรบ้างไหนบอกเพื่อน
สีม่วง
สีม่วง
สีขาว
สีขาว
สีส้ม
สีส้ม
สีแดง
สีแดง
สีครีม
สีครีมโอ้โห
สีเหลือง
สีเหลือง
สีชมพูอ่อน
สีชมพูอ่อนด้วยสีชมพูอ่ะ
สีชมพู สีชมพู
อ้าวมีชมพูสองอัน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีฟ้า
สีฟ้า
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีเขียว
สีเขียวว้าวดูสิ โอ้โห มีทั้งหมดกี่สีครับ
2 สี 5 สี
12 สี
12 สีงั้นเรามาปั้นกันเลยครับ
เรามาปั้นกันเลยแต่ละสีตรงฝามันเขาก็จะมีแบบเป็นรูปใช่ไหมครับเราสามารถ
ใช่ ใช่ใช่ใช่วิธีการคือเล่นต้องแบบนี้ครับ
ครับ อือหือโอเค
เดี๋ยวงั้นเรามาปั้นกันเลย
ได้ครับ มันสามารถปั้นเป็นรูปเราก็ปั้นลองเอาใส่ตรงนี้ได้ไหมครับปั้นเป็นสีเปปเปอร์เริ่มจากสีอะไรครับ
สีแดง
แดง
อ่ะ
อ๋อ
เริ่มแป้งวงกลมแบบนี้
มันคล้ายๆกับดินน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กับ แต่มันก็ไม่ใช่ดินน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ แต่มันเป็นสลาม
เขาก็จะ ไม่ติดมือด้วย ใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่ติดมือแบบ น้องปั้นแบบ เหมือนคล้ายๆกับดินทรายนะครับ
อ๋อนี่อ่ะพี่เป๊ปใส่ไปให้เต็มเลย เดี๋ยวแม่ลองสีอะไรดีครับพี่เป๊ป
สีชมพูแม่เป็นผู้หญิงแล้วสีชมพู
อ๋อให้แม่เป็นสีชมพู เป็นรูปอะไรรูปเรือ เดี๋ยวแม่ลองสีชมพูเป็นชมพูเข้ม เขาก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อแบบนี้ เขาก็ไม่ติดมือ
มันแต่เขาไม่ติดมือเหมือนเป็นคล้ายๆกับดินทรายครับ แบบ ทรายนี่
ดันออกมา พี่เป๊ป
นี่ของป๊อปเปอร์
ไหน <laughs> เอาทำแล้วก็ทำไว้อย่างนี้สิไว้บนโต๊ะ
ดูฝาหน่อยมีรูปอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูปเต่า สีชมพูเข้มเป็นรูปเรือใช่ไหมครับ มีรูปเต่าสองตัวสีเหลืองก็เป็นรูปเต่า
อี
สีส้มเป็นรูปรถ
อาปาปา
สีชมพูเป็นรูปเรือ อันนี้เป็นชมพูแบบเรืองแสงนิดหน่อย สีขาวเป็นรูป ปลา สีม่วงก็เป็นรูปปลา นอกนั้นแน่สีน้ำตาลเป็นรูปปลานะครับ สีฟ้าเป็นรูปเต่า สีน้ำเงินกับสีเขียวเป็นรูปเรือ นี่
ว้าวสีปลาวาฬนี่สีแดง
ครับ
ทรานส์ฟอร์เมอร์
ใครเป็นฝีมือใครครับ
ฝีมือป๊อปเปอร์
ฝีมือเปปเปอร์เอง
ออมเล็ตป๊อปเปอร์นะครับนี่
มีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ Transformer ไหนส่วนไหนส่วนหัวครับชี้ ให้เพื่อนๆดูหน่อย ส่วนหัว และ
โอ้ยอะไรคัน
คันตูดด้วย นี่บอกเปปเปอร์โชว์เพื่อนซิโชว์เพื่อนๆซิเราทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
มีรูปอะไรบ้าง ดูซิ มีรูปเต่ารูป
แล้วก็เต่า รถ
ครับ
ปลาวาฬ
ครับ พอเราปั้นออกมามันก็จะเป็นแบบนี้
เรือ
แล้วมันก็
ปลาวาฬ
เหมือนโฟมใช่ไหม ใช่ไหมครับ มันก็จะนิ่มๆแบบโฟมใช่ไหมครับ
มาครับสำหรับคลิปนี้ป้าป้าก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องป้าป้าด้วยค่ะบ๊ายบาย ป้าป้าอยากทำสายลุง
อย่าลืมกดติดตามเปปเปอร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย love love นะครับ